รู้ไหมครับว่าทังสเตนแต่ละสีเขาลับปลายไม่เหมือนกันนะ แท่งไหนต้องแหลม แท่งไหนต้องกลม แล้วจะต้องลับทิศทางไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ จำง่ายๆครับ ถ้าคุณเชื่อมเหล็กหรือสแตนเลสด้วยไฟ ดี ซี ไม่ว่าจะใช้สีแดง สีทอง สีฟ้า สีเทา หรือสีม่วง คู่มือมาตรฐานบอกว่าต้องลับปลายให้แหลมเท่านั้นครับ โดยต้องลับตามแนวยาว ให้ความแหลมยาวประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เท่าของขนาดลวด เพื่อให้แสงอาร์คนิ่ง และพุ่งตรงจุดที่สุดครับ แต่ถ้าหยิบสีเขียว ทังสเตนบริสุทธิ์มาเชื่อมอลูมิเนียมด้วยไฟ เอ ซี ห้ามลับแหลมเด็ดขาดครับ วิธีที่ถูกต้องคือ แต่งปลายให้มนเล็กน้อย แล้วนำไปอาร์คกับแผ่นทองแดง เพื่อให้ปลายละลายกลายเป็นรูปบอลหรือที่เรียกว่าฟอร์มบอล วิธีนี้จะทำให้กระแสไฟสลับกระจายตัวได้ดี งานอลูมิเนียมจะสวยมากครับ สรุปอีกที งานเหล็ก ดี ซี ลับแหลม งานมีเนียม เอ ซี ลับกลม ใครมีประสบการณ์เรื่องนี้ คอมเมนต์แชร์ความรู้ให้เพื่อนๆหน่อยครับ